รถตู้แต่งเต็ม VIP ค่างวด หนึ่งหมื่นหกพัน ตลอดสัญญากับคันนี้เลย Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียง แปดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวตามน้ำฝนไปชมรถกันเลย สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้ำฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้ำฝนมีรถตู้แต่ง VIP จัดเต็มมาให้นะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆคันนี้เลยค่ะ Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียง แปดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นกับค่างวด หนึ่งหมื่นหกพัน ตลอดสัญญา ของน้ำฝนมีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้า เดี๋ยวตามน้ำฝนมาชมรถตู้คันนี้กันเลยนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ ข้างหน้านะ สัญลักษณ์ Toyota อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมใสๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันรถของเราไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าไฮโดรเจนนะคะ อาจจะมีคราบเหลืองบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ส่งผลต่อการใช้งานนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้สองจุดสภาพพร้อมการใช้งานค่ะ นี่ ทางร้านนะคะ เปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ยางปีใหม่ให้เรียบร้อยเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวตามน้ำฝนมาชมภายในตัวรถกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูก่อนนะจ๊ะ นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะ เป็นที่แต่ง VIP ด้านในนะคะ แล้วก็เขาก็มาใส่ตรงนี้นิดนึงนะจ๊ะ แต่รับประกันนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอย ขยับเลยนะคะน็อตเดิมแน่นอนนะจ๊ะ ไม่มีการเปลี่ยนประตูมานะคะอ่ะ สภาพสวยๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะ ปีใหม่ด้วยนะคะพี่ๆ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ ขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนะ <coughs> นี่สำหรับภายในนะคะนี่เลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำมีเบลต์มาให้ทุกที่นั่ง มีพนักพิงมาให้ทุกที่นั่ง เบาะใหญ่ๆ กว้างๆ นั่งสะดวกสบาย ไม่อึดอัดไม่แออัดจนเกินไป คันนี้ก็จะออกโทนดำสีดำนะคะ มีนี่เลย อ่ะเบาะกว้างมากเป็นโซฟาคู่หน้านะคะ ปรับระดับได้ นี่เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ตามความต้องการของคนนั่งเลยนะคะ มีผ้าม่านมาให้ทุกที่นั่งเลยนะคะนี่ค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่พิเศษสุดๆสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆแต่ง VIP มาให้ไฟอ่ะเปิดใช้งานได้แต่ว่าต้องเปิดด้านหน้านะคะ <laughs> แต่เปิดใช้งานได้ปกตินะ มีแอร์ไมโครบัสมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้สวยมากเป็นเบาะหนังสีดำสิบที่นั่งนะคะ รวมคนขับเนาะและที่สำคัญนี่เลย เรามีหน้าจอทีวีมาให้ใหญ่มาก ดูหนังฟังเพลงใช้งานได้ปกตินะคะ มีลำโพงมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะพี่ๆจ๋าน้องฝนบอกว่าเดี๋ยวเขาจะใส่คอนโซลกลางมาให้ด้วยระหว่างคนขับกับคนนั่งนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดสำคัญของตัวรถกันบ้าง อ่านี่เลยจ้า สำคัญสุดๆนะคะพี่ว่าเออรถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมเราก็ต้องมาดูเม็ดอาร์ตนะคะนี่ แกะให้ดูกันเลยนะจ๊ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะรับประกันรถไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะนี่เรียงตัวกันได้อย่างสวยงามทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ นี่เลย อ่าพี่พี่จ๋านี่ตรงนี้เขาติดตั้งเพิ่มมาให้ด้วยนะเหมือนกับใครที่ขึ้นรถไม่ไม่ไหวเนาะก็จับตรงนี้อ่ะแล้วก็ขึ้นได้นะคะมีนี่นี่เลยเออใช้งานได้ปกตินะคะสภาพสวยเดิมแน่นอนจ้า สติกเกอร์ก็ยังอยู่เดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแงะไม่มีรอยขาดตรงนี้ก็เปิดไฟติดนะใช้งานได้ปกตินะคะ ขออนุญาตปิดนะ นี่ตรงนี้เป็นทางออกฉุกเฉินนะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของด้านหลังตัวรถกันนะคะ นี่พี่ๆจ๋าสำหรับด้านหลังนะคะสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะมีกล้องมองหลังมาให้นะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ให้ถึงสี่จุดเลยนะคะอ่ะน้ำฝนขออนุญาตเปิดภายในให้ดูนะ นี่ค่ะสำหรับภายในนะคะเหลือพื้นที่อีกเยอะมากกว้างขวางสามารถตั้งกระเป๋าตั้งของวางของได้นะคะ นี่เลย อ่ะใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆมีถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะนี่เลย พี่ๆนี่เลยค่ะคันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสหลังนะคะ ของน้ำฝนมีเฉพาะด้านหลังนะคะด้านหน้าเราไม่มีเนาะ อ่ะประมาณนี้นะจ๊ะมีผ้าม่านด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ คันนี้สวยปีใหม่ด้วยนะคะอ่ะเวลาปิดก็ปิดนี่ดึง นี่เลยง่ายมากนะอ่ะมาต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สภาพสวยรอบคันรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะรับประกันโครงสร้างหลักด้วยนะอ่ะเรามาต่อในส่วนของด้านฝั่งคนขับบ้างเดี๋ยวน้ำฝนแกะเม็ดอาร์ตให้ดู เม็ดอาร์ตกลมสวยงามค่ะรับประกันรถไม่มีชนมาอย่างแน่นอนสภาพสวยเดิมป้ายแดงแน่นอนจ้ะพี่จ๋า นี่ ตัวน็อตเดิมโรงงานนะคะไม่มีการเปลี่ยนประตูมาอย่างแน่นอนค่ะพี่ สภาพคงสวยนะจ๊ะ ในส่วนของภายในนะคะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำเหมือนกันทั้งคันเลยนะคะ เกียร์ธรรมดาเนาะ หน้าจอทัชสกรีนหน้าจอสัมผัสนะคะใช้งานได้ปกติค่ะพี่อ่ะพิเศษสุดๆสำหรับคันนี้นะคะพี่นี่เลยนี่พิเศษยังไงตรงนี้นะคะเวลาเราถอยหลัง อ่ะอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หลังจะมีเสียงตืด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 นะ ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ใช้งานได้ปกติเนาะมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องตัวรถกันบ้าง นี่เลยสำหรับห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถนะคะทำความสะอาดมาให้เรียบร้อย จุดแต้มสีเดิมตัวน็อตเดิม ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ นี่ ที่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขันน็อตเลยนะคะ สภาพคงสวยงามนะคะนี่ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาสภาพสวยเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ก่อนออกรถนะคะ จะมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า สามสิบ จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะพี่ๆนี่เลยอ่ามั่นใจได้เลยค่ะพี่ๆค่ะใครที่อยากจะออกรถกับน้องฝนนะคะ ของเรานะคะมีการตรวจเช็คมากกว่า ห้าร้อย จุดนะคะ เป็นบริษัทนอกที่ทางเสรีไทยนำเข้ามาให้ตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมนะคะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะสำหรับรถตู้นะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ ขอลิงก์ผลการตรวจรถก็ได้นะคะ เดี๋ยวทางแอดมินจะส่งไปให้พี่ๆนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่ง ห้องเครื่องของรถตู้ จะอยู่ตรงนี้เลยนะ อ่า นี่เลยค่ะพี่ๆ จุดแต้มสีเดิม ตัวน็อตเดิม สภาพคงสวยงาม ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยเปลี่ยนยกเครื่องใดๆเลยนะคะ แผ่นเพจก็ยังคงสภาพสวยเดิมโรงงาน สวยเดิมป้ายแดงนะคะ สภาพสวยมาก คันนี้ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะคะพี่ขา มั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถไปไม่ได้ซื้อเอาไปซ่อมนะ เราซื้อเอาไปขับนะคะ ต้องมาออกรถกับเสรีไทยนะคะ อ่ะ รถตู้ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถตู้ Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด สีบรอนซ์คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพัน ตลอดสัญญา พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ รถตู้นะคะ ของน้ำฝนมีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ หรือว่าติดต่อน้องฝนโดยตรง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า สามารถทักกันเข้ามาได้ในส่วนของเอกสารนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน และมีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ